ปีนี้แปลกครับพี่น้อง บ่ลงครับ ปีพวกผมสั้นเนี่ยมันจะบินมาหาหลอดไฟนะครับ นี่
เหี่ยวมันนะ
ปกติมันจะบินลงมาใส่หลอดไฟนะครับ คันมันตอกตัวนึงมันจะปึ้งลงมาหาหลอดไฟนะครับ บ่แม่นหลอดของมันบ่ครับ นี่บินแล้ว นั่น นั่น นี่ครับ เริ่มลงมาแล้วครับพี่น้อง ครบแล้วครับ บาดนี้เก็บเลย จักอยู่ไสครับ จักตกปลอกปอกแป๊กลงใส่ โอ้ครับพี่น้อง เก็บเอาเลยครับบาดนี้ เอาครับพี่น้อง โอ้ครับพี่ มันต้องเก็บเอาไปสิครับพี่น้องนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ครับพี่ โอ้โหครับพี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โหครับพี่ โอ้โหครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้โหครับพี่น้อง ใช่แล้วครับ โอ้โห ตาดีได้ ตาร้ายเสียครับพี่น้อง ตาดีได้ โอ้โห ตาดีได้ ตาร้ายเสียครับพี่น้อง ตาดีได้ ตาร้ายเสียครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อยู่แถวนี้แหละครับ พูด พวกข้างๆ ข้างในหมดครับพี่น้อง เดี๋ยวมันบินลงมาเองครับพี่น้อง เราไม่ต้องทำอะไรครับ เก็บเอาอย่างเดียวครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห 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 ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงก่อนครับ โอ้โห ออกไป ครับ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ ฮะ ผมสิออก กินน้ำหลายๆ เอาไปใส่เลย เดี๋ยวคากล้องอยู่ นี่ครับ เบิ่ง เต็มกำเลยบ่ ตัวนี้ไหม นี่จับเอาเลยครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง
ถ้าตัวนี้ให้หลายคนนะ นี่ โอ้ เป็นตัวอ่อนบ่
เป็นตัวอ่อนนะครับ
น่ะ
ใช่หรอ
เนี่ย
ครับ พุ้นน่ะ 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 พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะโอ้
อุ้ย
ลงมาหลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ ครับ ครับพี่น้อง ครับ จับให้ฮ้องไปที่มันถึงลงมาหลายครับ นี่ครับ แต่เฮาบ่เห็นมันครับพี่น้อง ไฟก็ไปพอไฟ พี่น้องอาจจะตาลายนะครับพี่น้อง จับนกกรงไม้กกตอกก็มีนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ไม่ใช่ครับ บินไปแล้วนะครับนี่ ไปแล้ว ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แน่นครับวะ โอ้โห โอ้โหครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อน โอ้ ตั้งไปเลยครับพี่น้อง นั่งเก็บเอาใกล้ๆนะครับพี่น้อง นี่ แมงเม่าเป็นข้าวกองไฟครับ แมงเม่าเป็นข้าวกองไฟ นะครับ ฝีมือแม่บ้านผมครับ นี่ครับพี่น้อง หลายครับหลาย เก็บเอาแล้วครับ สนั่นหวั่นไหวครับพี่น้อง พูด ดู ดู นี่ครับพี่น้อง นกป่าครับ นี่ครับพี่น้อง ตาลายบ่ครับ ตาลายบ่ครับพี่น้อง นี่ บินลงมาอีกครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่ครับ ตกแก่แล้วครับนี่ โอ้โห หัวขาด ยังเก็บบ่หมดนะครับเนี่ย จักอยู่ไสนะครับพี่น้อง บลึงปึงปัง บลึงปึงปังไปเลย นี่ครับพูด ครับเห็นปะ นี่ อันนี้ตัวแก่ครับ ที่ผ่านมาวางนี่เป็นก้านตัวอ่อนครับ เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตเก็บจั๊กจั่นก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกของผมครับ ผมจะดับมัน การถ่ายทำโอ้ ไปแล้ว คือ มันเก็บยากครับพี่น้องนี่ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วครับแต่ว่า มันเก็บยากครับนี่ จะใช้ความละเอียดนะครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยว ขอโต เก็บจั๊กจั่นก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้นี่ครับ นี่ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ เสียงรถไปใช้ โอ้โห นี่ นี่ นี่
นี่หลายค่ะ
นี่ นี่ ผมจะเอา ไปใส่ตอน ผมจะให้เห็น ตอนเอาไปใส่อันนั้นนะครับ เพราะว่าผมขาดเก็บจั๊กจั่นครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นปะ เปิดใส่ครับ นี่ อัดลงไป โอ้ครับ นี่โอ้โห นี่ เอาเลยเอาเลย หมดเลยครับ
สั่นต้นร่มเลย
ไปไหน นี่หมดเลย ไปละ
โอ้โห
มึงเอ้ยกล้องอยู่ทางหน้า คนล้มอยู่ทางหลังครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหม โน่น่าจะเห็น โอ้ล้มหัวซัก โอ้พี่ครับ โอ้เหยียบไปก็มี
มันมีห้องหลายมันไม่สั่งเงินนะ พอละพอละ
พอแล้ว
มาใส่หลังอ่ะ
ลูกผมบอกกินครับ มันให้ครับตอนน้อยๆเอาเมื่อให้ มันย่าง นางเอกช่องผมไข่ครับตรง นะครับพี่น้อง โอ้ก็ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปกับความมืดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ แก่กับตัวอ่อนอยู่ในนี้นะครับพี่น้อง ก็ประมาณ300นะครับ ไงนะครับ เดี๋ยว ขอตัวกลับบ้านแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขคู่ทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับ ค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บินเลย บินเลย โอ้ เสียดายนะ โอ้โห นะครับพี่น้องครับ โอ้ โห โอ้ ก็จะมาย้อนทางเนี่ย ตัวอ่อนเป็นตัวแก่ครับ มาทำหากินได้เลย และดีตอน 3 ทุ่มกว่า